10 อันดับประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดในปี 2025 เปิดประสบการณ์ใหม่รอบโลก โลกใบใหญ่นี้มีมุมมองที่น่าสนใจมากมายรอให้เราไปค้นหา และในปี 2025 นี้เองมีหลายประเทศที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์หรือประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเรามาสำรวจ 10 อันดับประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดในปี 2025 กันเลยครับ 10. ออสเตรเลีย เหตุผลที่น่าสนใจ สัตว์ป่าที่แปลกตาธรรมชาติที่สวยงามหลากหลาย และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ กิจกรรมที่น่าสนใจ ดำน้ำดูปะการังที่ Great Barrier Reef เดินป่าในอุทยานแห่งชาติอูลูรู ชมโอเปร่าเฮาส์ในซิดนีย์และดูสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้อง 9. แคนาดา เหตุผลที่น่าสนใจ ธรรมชาติที่สวยงามหลากหลายทั้งภูเขาสูงทะเลสาบใสและป่าไม้เขียวขจี กิจกรรมที่น่าสนใจ เดินป่าปีนเขาขับรถสกีชมน้ำตกไนแองการาและชมแสงเหนือ 8. กรีซ เหตุผลที่น่าสนใจ ประวัติศาสตร์อันยาวนานเกาะแก่งที่สวยงามอาหารอร่อยและสถาปัตยกรรมแบบกรีกโบราณ กิจกรรมที่น่าสนใจ เยี่ยมชมอะโครโพลิส เดินเล่นในเมืองซานโตรินี ชิมมูซาก้า และพักผ่อนริมทะเลอีเจียน 7. โปรตุเกส เหตุผลที่น่าสนใจ เมืองเก่าที่สวยงามอาหารอร่อยชายหาดที่สวยงามและราคาค่าครองชีพที่ไม่แพง กิจกรรมที่น่าสนใจ เยี่ยมชมปราสาทเซนต์จอร์จเดินเล่นในเมืองลิสบอน ชิมไวน์พอร์ตและพักผ่อนริมชายหาด 6. สเปน เหตุผลที่น่าสนใจ วัฒนธรรมที่หลากหลายอาหารอร่อยสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเทศกาลที่สนุกสนาน กิจกรรมที่น่าสนใจ เยี่ยมชมพระราชวังอัลคาซาเดินเล่นในเมืองเซบียาชิมปาเอยาและเต้นรำแฟลเมงโก 5. นิวซีแลนด์ เหตุผลที่น่าสนใจ ธรรมชาติที่สวยงามตระการตาทั้งภูเขาสูงทะเลสาบใสและป่าไม้เขียวขจี กิจกรรมที่น่าสนใจ เดินป่าปีนเขาขับรถ ATV ดำน้ำดูปะการังและชมวิวทิวทัศน์อันงดงาม 4. ประเทศไทย เหตุผลที่น่าสนใจ ธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อาหารรสชาติจัดจ้านและผู้คนเป็นมิตร กิจกรรมที่น่าสนใจ พักผ่อนตามเกาะต่างๆ ดำน้ำดูปะการังชมวัดวาอาราม และเรียนรู้วัฒนธรรมไทย 3. อิตาลี เหตุผลที่น่าสนใจ ประวัติศาสตร์อันยาวนานอาหารอร่อยสถาปัตยกรรมที่สวยงามและแฟชั่นที่ทันสมัย กิจกรรมที่น่าสนใจ เยี่ยมชมโคลอสเซียมและฟอรัมโรมัน ชิมพิซซ่าและพาสต้าเดินเล่นในเมืองเวนิสและช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม 2. ญี่ปุ่น เหตุผลที่น่าสนใจ วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อาหารอร่อยเทคโนโลยีล้ำสมัยและธรรมชาติที่สวยงาม กิจกรรมที่น่าสนใจ เยี่ยมชมวัดและศาลเจ้าเดินเล่นในสวนสาธารณะชมดอกซากุระลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นแท้ๆและสัมผัสประสบการณ์การอาบน้ำร้อน 1. ไอซ์แลนด์ เหตุผลที่น่าสนใจ ธรรมชาติที่สวยงามตระการตาทั้งธารน้ำแข็ง ภูเขาไฟน้ำพุร้อนและแสงเหนือที่เป็นเอกลักษณ์ กิจกรรมที่น่าสนใจ เดินป่าปีนเขาขับรถ ATV ชมน้ำพุร้อนและนั่งเรือชมวาฬ หมายเหตุ อันดับของประเทศเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยต่างๆ เช่นสถานการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว คำแนะนำ ก่อนตัดสินใจเลือกประเทศที่จะไปเที่ยว ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศนั้นๆ เช่นฤดูกาลที่เหมาะสมในการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเอกสารที่ต้องใช้ในการเดินทาง ขอให้คุณมีความสุขกับการวางแผนการเดินทางของคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ